แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างของชีวิตเกิดจากการปล่อยวาง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน รายการเดินตามรอยธรรม ขอเสนอเรื่องราว พระผู้บันดาลโชคลาภอย่างอัศจรรย์ พระสีวลีเถระ ในอดีตสมัยพุทธกาลที่เมืองโกริยะ พระนางสุปวาสา ผู้เป็นพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงโกริยะนคร ได้ทรงตั้งพระครรภ์ ในขณะทรงพระครรภ์ด้วยอำนาจบุญบารมีของบุตรในครรภ์ พระนางก็มีลาภสักการะหลั่งไหลเข้ามาเป็นอันมาก มีบรรณาการหลั่งไหลเข้ามาตลอด ชาวนาคนไหนอยากเพาะปลูกได้ผลผลิตดี ก็เอาพันธุ์ข้าวมาให้พระนางจับ แล้วก็เอาไปหว่าน ข้าวก็ออกรวงดี เป็นร้อยเป็นพันเมล็ด ให้พระนางจับประตูยุ้งฉาง ก็ขนข้าวออกมาได้ไม่หมดไม่สิ้น ให้พระนางจับหม้อข้าวใบไหน คนตักกันทั้งเมืองก็ยังไม่หมด แต่พระนางก็มีความทุกขเวทนาอย่างหนึ่งคือ พระนางทรงพระครรภ์ที่ยาวนานมาก เป็นเวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่ไม่ประสูติสักที เวลาปวดพระครรภ์มากๆ ก็จะนึกถึงพระคุณรัตนตรัย ความปวดก็จะทุเลาลงบ้าง วันหนึ่งพระนางก็ได้ปรึกษากับพระสวามีว่า ถ้าขืนเป็นแบบนี้คงไม่มีชีวิตรอด จึงขอให้พระสวามีไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงตรัสให้พรกับพระนางว่า
ขอพระนางสุปวาสาจงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชโอรส ผู้หาโรคมิได้เถิด
ทันทีที่พระองค์ได้อวยพร พระนางก็ได้ประสูติพระโอรสได้อย่างง่ายดาย และพระโอรสมีพระวรกายแข็งแรง ผิวพรรณผุดผ่อง พระญาติทั้งหลายจึงได้ตั้งชื่อว่าศรีวลี แปลว่าผู้นำความเกษมสำราญมาสู่หมู่ญาติ เมื่อได้ประสูติพระโอรสแล้ว พระนางก็มีความประสงค์อยากถวายมหาทาน ติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน จึงได้ตรัสทูลพระสวามีให้ไปกราบบังคมทูลอาราธนา พระพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุสงฆ์มารับมหาทานอาหารบิณฑบาตในพระราชวังติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน ในวันถวายมหาทานนั้น ศรีวลีกุมารมีพระวรกายเข้มแข็ง ดุจกุมารผู้มีพระชนมายุเจ็ดพรรษา ได้ช่วยพระบิดาพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ ด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ในขณะที่ศรีวลีกุมารช่วยพระบิดาพระมารดาอยู่นั้น พระสารีบุตรเถระได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลา และเกิดความรู้สึกพอใจในพระกุมารน้อยเป็นอย่างมาก ครั้นถึงวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันสุดท้าย พระเถระได้สนทนากับศรีวลีกุมาร แล้วก็ได้ชักชวนให้มาบวช ศรีวลีกุมารมีจิตน้อมในการบวชอยู่แล้ว เมื่อพระเถระชักชวนจึงกราบทูลขออนุญาตจากพระบิดาและพระมารดา เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ติดตามพระเถระไปยังพระอารามของพระสารีบุตร ผู้รับเป็นพระอุปัชฌาย์และได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้น คือกรรมฐานทั้งห้าได้แก่ เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ให้พิจารณาทั้งห้าเหล่านี้ไว้ ไม่ควรเข้าไปยึดติดในสิ่งเหล่านี้คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ศรีวลีกุมารก็ได้นำไปพิจารณา พอถึงวันบวชในขณะที่จรดมีดโกนเพื่อโกนผม ไปที่ศีรษะได้บรรลุโสดาบัน พอถึงครึ่งศีรษะได้บรรลุสกทาคามี โกนได้สามในสี่ของศีรษะได้บรรลุอนาคามี เมื่อโกนผมเสร็จทั้งศีรษะได้บรรลุอรหันต์ และครั้นต่อมาพระพุทธเจ้าได้ประทานตำแหน่งเอกทัคคะด้านผู้มีลาภมากให้กับพระศรีวลี เพราะตั้งแต่วันบวชก็มีลาภสักการะปัจจัยสี่เกิดขึ้นกับท่านมากมาย จะเดินทางไปไหนก็พรั่งพร้อมบริบูรณ์ทุกสิ่ง มีบทพิสูจน์เรื่องนี้หลายครั้ง เช่น ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าพาพระภิกษุห้าร้อยรูปไปเยี่ยมพระเรวตะ น้องชายของพระสารีบุตร พอเดินทางไปถึงทางสองแพร่ง พระอานนท์ก็ทูลถามพระพุทธองค์ว่า
จะไปทางไหนพระเจ้าข้า
พระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวขึ้นว่า
มีอยู่สองทางจะไปทางตรงหรือทางอ้อม
พระอานนท์ก็ได้กล่าวว่า
หากไปทางตรง ระยะทางสามสิบโยชน์ เป็นที่อยู่ของพวกอมนุษย์ แต่ถ้าไปทางอ้อม ระยะทางหกสิบโยชน์ มีมนุษย์อาศัยอยู่ ปลอดภัยกว่า แล้วก็หาภัตตาหารได้ง่ายพระเจ้าข้า
พระพุทธองค์จึงถามไปว่า
ดูก่อนอานนท์ พระศิวลีมากับพวกเราด้วยหรือเปล่า
พระอานนท์ก็ได้กราบทูลว่า
พระศิวลีมากับพวกเราด้วยพระเจ้าข้า
พระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่า
ดูก่อนอานนท์ จงไปทางลัดเถิดไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลด้วยอาหารบิณฑบาต เพราะเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในป่าระหว่างทาง จะจัดที่พักและอาหารบิณฑบาตไว้ให้ ไว้ถวายพระศิวลีผู้เป็นที่เคารพของเหล่าเทวดาทั้งหลาย เราทั้งหลายก็จะได้อาศัยบุญของพระศิวลีด้วย
ด้วยอำนาจบุญของพระศิวลีได้บำเพ็ญสั่งสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติ เป็นปัจจัยส่งผลให้ท่านเจริญด้วยลาภสักการะ โดยมีเทพ เทวดา นาค ครุฑ และมนุษย์ทั้งหลาย นำมาถวายโดยไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดๆ ในป่า ในบ้าน ในน้ำ หรือบนบก ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีลาภมาก และได้มีอีกตำนานหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่านางสุภาวดี เป็นธิดารูปงามของครอบครัววรรณพราหมณ์ครอบครัวหนึ่ง พวกเขามีอาชีพเร่ขายสินค้าตามชนบททางเหนือของอินเดีย ระหว่างขับเกวียนอยู่นั้น นางสุภาวดีผู้เคยฟังเรื่องราวสาวกของพระพุทธองค์ และทราบกิตติคุณของพุทธสาวกหลายๆรูป ได้สวดอ้อนวอนขอให้ตนและครอบครัว พบพระอรหันต์นามว่าพระกัสสปะเถระ ระหว่างการเดินทางก็สมดังปรารถนา นางและครอบครัวได้พบและสดับรับฟังเทศนาธรรมจากพระกัสสปะเถระ และพระกัสสปะเถระได้ให้พรแก่นางสุภาวดี นางสุภาวดีจึงถวายตัวเป็นพุทธมามกะ แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในเวลาต่อมา ครอบครัวพราหมณ์ยังได้พบพระศรีวลีเถระ พระอรหันต์ผู้โดดเด่นเรื่องการดลบันดาลโชคลาภโดยตรง ดังปรากฏในพุทธประวัติ พระศิวลีเถระได้เทศนาธรรมแก่ครอบครัวนางสุภาวดี นางสุภาวดีจึงเกิดความเลื่อมใสในพุทธศาสนา และมีความรู้แตกฉานในทางธรรม ก่อนจะลากลับ พระศิวลีเถระได้ให้พรแก่นางสุภาวดีว่า
ขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา การค้าประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง มากไปด้วยทรัพย์สลิงคารเงินทองมากมาย
ทำให้อานุภาพเรื่องการทำมาค้าขายของครอบครัวนี้เพิ่มทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก ครอบครัวของนางสุภาวดีจึงประสบพบเจอแต่ความรุ่งเรืองด้านการค้า จนมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล เชื่อได้ว่าครอบครัวนี้มั่งคั่งด้วยพรอันประเสริฐของพระอรหันต์ทั้งสองรูป โดยมีจุดเริ่มต้นคือ นางสุภาวดีผู้อธิษฐานจิตนึกถึงพระอรหันต์นั่นเอง กาลเวลาต่อมาจึงเกิดเป็นรูปเคารพนางสุภาวดี ในท่านั่งกวัก เป็นรูปผู้หญิงส่งยิ้ม หน้าตาละม้ายคล้ายสตรีชาวอินเดีย ในท่านั่งคุกเข่าแบบเทพธิดา พร้อมยกมือทำท่ากวักเรียกผู้คน ภาพลักษณ์ดังกล่าว กลายเป็นสัญลักษณ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ประจำกิจการร้านค้าต่างๆ ของพ่อค้าแม่ขาย เพื่อใช้เป็นเครื่องรางของขลัง ส่งเสริมด้านการค้าขาย เราจึงมักเห็นนางกวักอยู่บนหิ้งบูชา บนผนังร้านค้าและร้านอาหารทั่วไป ด้วยพระสีวลีมหาเถระเป็นพระผู้เปี่ยมล้นทางด้านลาภมาก จึงนิยมนำองค์จำลองพระสีวลีมาบูชาเพื่อเสริมโชคลาภ สุดท้ายนี้ทางรายการเดินตามรอยธรรม ขออวยพรให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ